ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະบายดีจากประเทศฝรั่งเศสทุกคน เป็นจั่งใดทุกคนมื้อนี้สบายดีบ่ ตอนนี้ก็เป็นตอนสวยอยู่ประเทศฝรั่งเศสทุกคนเป็นวันอังคาร พอดีกินข้าวแล้วก็มานั่งอันพักผ่อนแล้วก็เลี้ยงลูกอยู่นี่ <laughs> ลูกเพิ่นนอนตอนนี้ ก็พยายามสิบ่เว้าเสียงดังย้านเพิ่นตื่น <laughs> ย้านตื่นมาก่อน โดยอันมื้อนี้ก็สิมาอัปเดตชีวิตทุกคน อัปเดตชีวิตอันเรื่องอันการไปเกิดลูกอยู่โรงหมอประเทศฝรั่งเศสทุกคนแล้วก็สิมาอั่นตอบคำถามเนาะว่ามีหลายคนเพิ่นถามเข้ามานะทุกคนที่ว่าข้อยลงคลิปอันเทื่อแล้วนี้ว่าประสบการณ์การไปเกิดลูกอยู่ประเทศฝรั่งเศสทุกคน เกี่ยวกับอ่าการเจ็บท้องอันการเกิดลูกหั้นนะ นั่นแหละเพิ่นก็ส่งคำถามเข้ามาทางอัน Facebook แล้วก็ทาง YouTube เนาะแล้วก็เลยสิถือโอกาสเฮ็ดวิดีโอนี้อันมาตอบคำถามเพิ่นแล้วก็มาอันเว้าให้เพิ่นฟังอีกนะทุกคน เพราะว่าหลายคนก็อยากรู้เนาะว่ามาเกิดอ่าลูกอยู่ประเทศฝรั่งเศสนะมันน่ะมีความต่างจากอันการเกิดลูกอยู่อันบ้านเฮาแนวใดเนาะอยู่ประเทศลาวนะทุกคน โดยอันอ่ามาอันเว้าเรื่องอันเลยเนาะอันหมู่เพิ่นถามมาว่าอันอ่าเป็นหยังเกิดลูกธรรมชาตินะคือได้อยู่อันโรงหมอเป็นเวลาอันอ่าสามมื้อนะทุกคน โดยอันนี้ก็สิมาเว้าสู่ฟังเนาะอันเอ่ออยู่ประเทศฝรั่งเศสนี่อันเอ่อเกิดลูกธรรมชาติส่วนส่วนหลายเพิ่นจะให้อยู่อ่าสามมื้อเนาะทุกคนเนาะแต่บ่ฮู้ว่าอันเมืองอื่นนั่นอยู่ประเทศฝรั่งเศสอันคือกับอันโรงหมอที่ข้อยอยู่บ่เนาะถ้าผู้ใดมีประสบการณ์อันเรื่องอันไปเกิดลูกอยู่โรงหมอนะก็สามารถอันคอมเมนต์อันอยู่ก้องอันเอ่อ YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้ทุกคนบางทีอันแต่ละเมืองมันก็ต่างกันเนาะแต่ว่าอันบ้านที่ข้อยอยู่โรงหมออยู่บ้านที่ข้อยอยู่นะเพิ่นให้อยู่อ่าสามมื้ออ่าสามมื้อนี้บ่ได้รวมอยู่บ่ได้รวมกับอ่ามื้อที่ว่าเรามารอเกิดนะทุกคนเนาะสมมุติว่ามื้อที่เราเจ็บท้องอ่าอ่าอยู่เราเจ็บท้องแต่เราบ่ทันได้เกิดทุกคนเราเราอยู่เจ็บท้อง สองสาม มื้อนะเพิ่นก็บ่ได้ไล่เด้อทุกคนอ่าต่างหากเนาะอันนี้เป็นสามมื้อที่ว่าหลังจากเกิดลูกนะทุกคนโดยเพิ่นให้อยู่อ่าสามมื้อเนาะเอ่อข้อยจะมาเว้าสู่ฟังว่าสามมื้อที่ว่าข้อยอยู่นั่นข้อยเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะอันอันสำหรับข้อยกับลูกนะ โดยอันหลังจากที่ว่าเกิดลูกอันแล้วเนาะเพิ่นก็พาเราไปห้องพักฟื้นนะทุกคนแล้วเพิ่นก็ให้เราอยู่ห้องอัน อ่าห้องเป็นห้องส่วนตัวแหละที่ว่าเราอยู่กับลูกสองคนแล้วก็มีครอบครัวหยังแหละทุกคน เอ่อเพิ่นให้อยู่หั่นแหละอ่าในแต่ละมื้อก็สิมีหมอทุกคนจะมีหมอสองคนเนาะอ่ามาอั่นกวดสุขภาพอ่ามันจะเป็นหมอหนึ่งคนจะเป็นหมออัน อ่าแม่แล้วก็อีกหนึ่งคนจะเป็นหมอสำหรับลูกทุกคนเพิ่นจะมาพร้อมกันเนาะเพิ่นจะมามื้อหนึ่งสองเทื่อก็คืออั่นตอนเช้าหนึ่งเทื่อแล้วก็ตอนแลงหนึ่งเทื่อ อ่าเพิ่นมานี่สำหรับหยังเพิ่นมาสำหรับอ่าเช็กสุขภาพนั่นแหละทุกคน สุขภาพของแม่แล้วก็สุขภาพของลูกเนาะเพิ่นแบบเฝ้าอาการนะเพราะว่าผู้หญิงเกิดลูกใหม่อ่าบางบางคนก็อาจจะมีการตกเลือดเสียเลือดหรือว่าบางคนอาจจะมีการช็อกอย่างเงี้ยนะทุกคนแหละเว้าเรื่องสุขภาพเนาะแล้วก็เว้าเรื่องอันลูกกับแบบเด็กน้อยเกิดใหม่เนาะก็ยังบ่ฮู้ว่าแข็งแรงส่ำใดแล้วก็อ่าหัวใจเฮ็ดงานดีบ่หันใจเก่งบ่แล้วก็อ่าเช็กทุกอย่างเลยทุกคนสุขภาพเด็กน้อยเนาะนั่นแหละเพิ่นก็จะมาทุกมื้อในสามมื้อนี้เพิ่นจะมาทุกมื้อเลยทุกคน ເອີ ໃນອັນໃນມື້ທີສອງນີ້ອັນເອີຂ້ອຍຢູ່ນີ້ເພິ່ນຈະສອນ ເພິ່ນຈະສອນອັນຝຶກອົບຮົມທຸກຄົນໃຫ້ແມ່ນະ แม่มือใหม่ທຸກຄົນຢູ່ປະເທດຝຣັ່ງເສດນະ ເພິ່ນຈະມີອ່າໝໍໝໍສະເພາະທາງດອກເປັນແພດສຳລັບອັນມາຝຶກອົບຮົມໃຫ້ກັບອ່າແມ່ທີ່ວ່າບໍ່ມີປະສົບການເລື່ອງອັນການລ້ຽງລູກທຸກຄົນ ເວົ້າເລື່ອງວິທີການອາບນ້ຳໃຫ້ລູກເນາະ ການອาบน้ำให้ลูกเราต้องเฮ็ดแนวใด แล้วก็การนั้นเบิ่งแยงดูแลลูก แล้วก็การนั้นให้อาหารอย่างไรทุกคนแบบเว้าทั้งหมดเลยเสื้อผ้าหน้าผมอย่างนั้นการรักษาลูกนะทุกคนหลังจากที่ว่าเราเอาลูกกลับมาบ้านแล้วเราต้องเฮ็ดแนวใดนะ อันนี้เพิ่นก็มีการฝึกอบรมให้ทุกคนก็ดีอยู่ แล้วก็มื้อมื้อที่สามมื้อที่สามนี่เพิ่นจะอันเช็กสุขภาพอันอ่าเข้มข้นทุกคนเข้มข้นคือหยังส่วนหลายเพิ่นจะเน้นลูกดอกแม่นก็บ่ได้เช็กหยังดอก เพิ่นจะเน้นลูกเป็นส่วนใหญ่เนาะอ่าคืออั่นเด็กน้อยเกิดใหม่นี่เพิ่นจะกวดอันหู หูตาดังคอปากหยังทุกคนกวดเบิ่งเบิดว่าเออหูได้ยินดีบ่ตาเห็นหุ่งดีบ่แล้วก็อ่ากวดส่วนสูงทุกคนแล้วก็น้ำหนักแล้วก็อ่ากวดเลือดคือกันทุกคนอีตนลูกอยู่ <laughs> เพิ่นดูดเลือดออกไปกวดอันเรื่องอันเด็กน้อยนะทุกคนสุขภาพเด็กน้อยแหละเพิ่นกวดเลือดเรื่องอันนั้น แล้วเพิ่นการอ่าให้ให้บิลยามาแล้วก็ให้เฮาไปเอาวิตามินอย่างอะไรมาสำหรับไปกินสำหรับเวลาเฮากลับบ้านเนาะเพิ่นก็มีอุปกรณ์หลายอย่างที่ว่าข้อยรีวิวทุกคนไปไปเบิ่งก็ได้ ที่ว่าข้อยรีวิวอันว่าเวลาออกโรงหมอแล้วเพิ่นให้หยังแหน่นะซุเจ้าสามารถไปเบิ่งคลิปนั้นก็ได้เลยอะล่ะอันนี้ก็เป็นสามมื้อที่ว่าอยู่ในโรงหมอก็มันก็มีกิจกรรมหลายอย่างทุกคนบ่ได้อยู่ล้า <laughs> อะไรนี่เป็นเหตุผลที่ว่าต้องได้อยู่สามมื้อเนาะ แล้วอันคำถามต่อมาอันเพิ่นถามอีกว่าอันเอ่ออยู่โรงหมอประเทศฝรั่งเศสนี่อันเอ่อไปเกิดลูกนี่ใช้จ่ายแพงบ่อันเสียเงินหลายบ่นะเพราะว่าอ่าเว้าเรื่องค่าครองชีพอยู่ประเทศฝรั่งมันก็อยากสูงนะทุกคน แต่ว่าอ่าเวลาไปเกิดลูกอยู่โรงหมอนี่อันบ่ได้จ่ายหยังเพิ่มทุกคนอันใช้บัตรประกันสังคมของคนฝรั่งเศสนะทุกคน คืออั่นทุกประชาชนที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสเนาะบ่ว่าสิเป็นคนต่างประเทศหรือว่าคนฝรั่งเศสนะอ่าเวลาอั่นก็จะมาอยู่ก็เจ้าสิมีบัตรประกันสังคมทุกคนทุกคนเลยเนาะอ่าเวลาเราเฮ็ดเวียกเพิ่นก็จะตัดเงินไปเนาะตัดเงินไปไปไว้อยู่ประกันสังคมนะเวลาเจ็บเป็นเวลาเกิดลูกหยังเพิ่นก็หักอยู่หั้นเลยเราก็บ่ได้จ่ายหยังเพิ่มนั่นล่ะอันนี้ก็บ่ได้เสียเงินเพิ่ม <laughs> ข้อยอั่นเข้าประกันสังคมนำผัว แต่ว่าช่วงที่ข้อยเฮ็ดเวียกเขาเจ้าก็ตัดเงินเดือนข้อยไปเนาะแต่ว่าช่วงที่ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกนะเพิ่นก็ตัดอันประกันสังคมแบบเงินเราขึ้นนำผัวนะทุกคนนั่นแหละเพิ่นก็ตัดไปแล้วก็ไปไปแล้วก็เวลาเราเจ็บเป็นเอ็นป่วยหยังเราก็บ่ได้เสียเงินเพิ่มอ่าประกันสังคมนี่ถ้าเป็นเรื่องเกิดลูกนี่เพิ่นจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน แต่ถ้าเป็นอันเรื่องอันการປິ່นปัวสุขภาพนี่ประกันสังคมอันรัฐที่เพิ่นจะจ่าย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วอันเอ่อจะมีประกันภัยอีกหนึ่งอันเนาะมาจ่ายให้อีกอันอัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนั่นคนอยู่ประเทศฝรั่งก็จะมีประกันสองแบบเนาะประกันสังคมของรัฐแล้วก็ประกันสังคมมันมาเสริมอะนะทุกคนเป็นเอกชนบ่เขาจะเอิ้นข้อยก็มีประกันสองสองใบ แต่ว่าถ้าเป็นอันเรื่องเกิดลูกหั้นประกันสังคมของรัฐจะจ่ายให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะว่าเป็นกรณีเอ่อกรณีพิเศษอะเนาะ โดย อ่าแล้วมาตอบคำถามอีกอันเพิ่นถามมาว่าอั่นเอ่อเกิดลูกอยู่โรงหมอประเทศฝรั่งเศสนี่อั่นเอ่อได้อยู่ไฟบ่อยู่กำบ่ทุกคนแบบเฮาไปนั่งเตาไฟแล้วอั่นต้มน้ำร้อนกินอะนะคืออยู่บ้านเฮาอะนะแต่ว่าอยู่ฝรั่งบ่มีทุกคน <laughs> บ่ได้อยู่กำอยู่หยังนะตอนนี้ก็นั่งอยู่โซฟา <laughs> บ่ได้อยู่กำอยู่ไฟหยังแต่ว่าข้อยกินน้ำร้อนนั่นกินน้ำต้มใส่ขิงนะทุกคนเพราะว่าเอ่อเฮ็ดให้นมมาหลายเนาะเพราะว่าข้อยปั๊มนมให้ลูกเดี๋ยวนี้นมข้อยปั๊มมันทุกๆเอ่อสามหาสี่ชั่วโมงข้อยจะปั๊มนมตลอดเนาะก็ได้นมหลายทุกคนลูกก็เดี๋ยวนี้ลูกก็กินนมข้อยเป็นหลัก แต่ว่ากินจากอันจากเต้าอันเอาปั๊มออกมาใส่เต้านะแล้วก็ให้ลูกดูดเอาเพราะว่าอ่าลองให้ลูกดูดอยู่อยู่เอิกแล้วมันเจ็บทุกคนแล้วเฮาบ่ฮู้จักว่าอ่าลูกเฮากินหลายกินน้อยนะแต่ถ้าเฮาดูดใส่เฮาปั๊มออกมาแล้วเนาะเฮาใส่เต้าแล้วให้ลูกดูดเฮาจะฮู้จักว่ามื้อนึงลูกกินปริมาณเท่าใดนะเพราะว่าเฮาค่อยจะโน้ตไว้เดี๋ยวค่อยสิมีปึ้มให้เบิ่งอันนี้เป็นปึ้มที่ว่าค่อยเฮ็ดอันบ่ค่อยจดรายการนะทั้งหมดอันนี้เป็นปึ้มอันที่จริงมันมีปึ้มจากห้องหมอแต่มันเป็นน้อยเนาะแล้วค่อยมาเฮ็ดเอานะอ่าปึ้มนี่อันใช้สำหรับบันทึกว่าอันเออลูกเขากินอันกินนมอันตอนจักโมงอ่ากินนมประมาณเท่าใดจักอัน เอ็ม แอล เนาะแล้วก็เหี่ยวบ่ขี้บ่อย่างนะอันนี้ค่อยบันทึกแล้วก็ลูกมีอุณหภูมิเท่าใดเนาะเฮาเช็คอุณหภูมิลูกอย่างนะอันนี้ค่อยก็จดจดไว้เพราะว่าอย่างอันเวลาเฮาอันไปหาหมอนี่ทุกคนเพิ่นจะถามเพิ่นจะเบิ่งรายการอย่างเนาะเฮาก็อันนี้ให้เพิ่นเบิ่งเนาะข้อมูลลูกเฮาซั่นดอกอันนี้ก็เป็นอันการเบิ่งแยงดูแลลูกอีกแบบนึงทุกคนเพราะว่ามันจะช่วยได้หลายเพราะว่าถ้าเฮาอันถ้าเฮามักหลงๆลืมๆนะว่าเอิ้นเฮาให้นมลูกเฮากินตอนใดอย่างซี้นะบางทีเฮาลืมอย่างเนาะแต่ว่าแต่ละมื้อข้อยก็มาสรุปว่าเออลูกข้อยกินนั่นมื้อนี้ลูกข้อยกินนมหลายปานใดอย่างซี้นะข้อยก็โน้ตโน้ตไว้ช่วยได้หลายทุกคนปึ้มหัวนี้ <laughs> ข้อยเฮ็ดเอง <laughs> ก็เขียนเองแต่ว่าตัวอยู่ห้องหมอก็มีให้แต่ว่าเฮามันมันน้อยนะข้อยบ่สะดวกข้อยมักหัวใหญ่ๆสิเขียนสะดวกกว่าโดยผู้ครูเพิ่นก็ถามมาอีกว่าอยู่ประเทศฝรั่งเศสอันผู้ใดช่วยเลี้ยงลูกนะทุกคนอ่าตอบเลยว่าบ่มีเนาะทุกคนเนาะ <laughs> มีแต่ข้อยกับผัวสองคนเลี้ยงลูกช่วยกัน <laughs> อยู่นี่เพราะว่าอยู่ประเทศฝรั่งสังคมก็เจ้าแบบอยู่ไผอยู่มันนะทุกคนคันว่าพี่น้องอันจุ้มเจื้อคนฝรั่งก็เจ้าก็อยู่บ่อนอื่นนะก็เจ้าก็มีแต่มาเยี่ยมมายามซื่อแต่ว่าก็เจ้าก็บ่ได้มามาเลี้ยงลูกช่วยเฮาดอกบ่คือบ้านเฮาเนาะถ้าเป็นบ้านเฮานี่มีมีหลายโพดข้อยมีพี่น้องหลายกายร้อยพุ่นแหละทุกคนคันว่าอยู่บ้านอยู่ประเทศลาวนะกายร้อยคน <laughs> แต่ว่าอยู่ฝรั่งนี่อยู่กับผัวสองคนเนาะแล้วก็ส่วนหลายก็เป็นข้อยเป็นคนเลี้ยงเพราะว่าผัวเพิ่นก็ไปลาไปการทุกคนนั่นแหละก็ทุกคนก็มีหน้าที่เนาะข้อยก็เอ่อเลี้ยงลูกเป็นหลักอยู่บ้านช่วงนี้ก็มีแต่ว่าลูกใหญ่แล้วจังสิได้ไปอันลูกไปโรงเรียนอนุบาลแล้วจังสิได้ไปซอกเวียกเฮ็ด <laughs> โดยอันนี้ก็มาตอบคำถามมันเนาะเอ่อคำถามเกี่ยวกับอันหมู่คู่เพิ่นถามเข้ามาบ่ว่าสิเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook นะก็มาตอบให้เพิ่นฟังอีกเทื่อนึงหวังว่าคลิปนี้สิไปฮอดไปถึงอันผู้ที่ว่าเพิ่นถามเข้ามา และอีกขอบเอ่อค่อยขอขอบใจเนาะทุกคนที่ว่ามาอวยพรไซให้กับอันข้อยแล้วก็ลูกข้อยนะที่ว่ามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อ่าขอบใจคนที่ว่ามาแนะนำเนาะแนะนำมันเกี่ยวกับอ่าวิธีการนั้นเลี้ยงลูกวิธีการให้นมลูกอย่างนั้นทุกคนแหละซาบซึ้งน้ำใจหลายทุกคนขอบใจหลายๆคือว่าเป็นประโยชน์สำหรับสำหรับตัวข้อยแหละทุกคนข้อยก็เอาคำแนะนำแต่ละคนได้บอกได้สอนแหละมามามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการเลี้ยงลูกเนาะโดยมื้อนี้ก็ขอจบวิดีโอเพียงส่ำนี้ทุกคนสิได้ไปเลี้ยงลูกแล้วลูกกำลังไห้แหละ <laughs> มื้อหน้าจังมาล้มกันใหม่เด้อทุกคนขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความโชคดีสำหรับมื้อนี้อ่าขอลาตัวไปก่อนสบายดีบ๊ายบาย